วิบากของการเป็นคนเจ้าอารมณ์ ถาม การเป็นคนเจ้าอารมณ์เคลี้ยงโทรศัพท์มือถือของตัวเองทิ้งเป็นการประชดแฟน หรือเจตนาให้แฟนเห็นว่าเราทำลายข้าวของเสียหายแล้วจะได้หยุดอาละวาด อย่างเนี้ยการเสียทรัพย์สินถือเป็นการรับกรรมที่ระเบิดโทสะแล้วใช่ไหมครับ ตอบ โทรศัพท์พังนั้นคือคุณทำกรรมในการพังโทรศัพท์ตัวเองสำเร็จเท่านั้นครับ เหมือนคุณตบยุง ยุงตายจริงคือผลสำเร็จของปาณาติบาต ไม่ใช่ยุงตายเป็นวิบาก เช่นเดียวกับที่โทรศัพท์พังไม่ใช่วิบาก หลายคนยังเข้าใจผิดจุดนี้กันอยู่มาก วิบากกรรมคือผลอันเกิดจากเจตนาอันเป็นกุศล หรือเจตนาอันเป็นอกุศล ตัวอย่างเช่นกรณีที่ขว้างโทรศัพท์ทิ้ง โดยกะให้มันแตกกระจายนั้น เป็นกรรมอันเจือด้วยโทสะ หากทำจนติดเป็นนิสัย เกิดเรื่องทะเลาะกับแฟนแล้วทำลายข้าวของเป็นประจำ ผลใกล้คือจะเป็นคนเจ้าโทสะ โมโหร้าย ผลปานกลางคือหน้าตาคล้ำในตาขุ่น ผิวหนังหมอง ผลไกลคือเกิดใหม่จะอยู่ในตระกูลต่ำ ผิวหนังหยาบ รูปโดยทั่วไปไม่งาม จิตใจเป็นฟืนเป็นไฟง่ายตั้งแต่เด็กๆ สรุปแล้วการไม่มีโทรศัพท์ใช้ระยะหนึ่ง แถมต้องเสียเงินซื้อเครื่องใหม่นั้น ยังไม่ใช่ที่สุดของผลที่คุณจะได้รับ การระงับโทสะไม่อยู่นั้น ขาดทุนป่นปี้หลายเด้งเลยครับ เด้งแรกเสียของทันที เด้งที่สองอาจติดนิสัยโมโหร้ายทำลายของ เด้งที่สามเกิดใหม่ไม่โสภาหน้าตาไม่รับแขก ฉะนั้นคราวหน้าคราวหลัง ถ้าบันดาลโทสะอยากเขวี้ยงสมบัติทิ้ง ก็หาอะไรที่สูญแล้วไม่เสียแพงหน่อยดีกว่า เป็นต้นว่าขัดใจแฟนปุ๊บ ควักซองบุหรี่ออกมาขว้างทิ้งขยะปั๊บ จะได้ชื่อว่าเป็นหนุ่มที่โกรธอย่างสร้างสรรค์ น่ายกให้เป็นแม่แบบคนรุ่นใหม่อีกต่างหากครับ ไปทำมันทำไม โทรศัพท์มือถือ เสียดายของ